กองทัพพีค ลูกชายปราบยุทธพิชัย หนุ่มหล่อประธานนักเรียน สู่ไอดอลแห่งเอเชีย กับผลงานละครเรื่องแรกของเขา Dare to Love ให้รักพิพากษา ออกอากาศทางช่องสาม เกาะติดกระแสคนดัง รู้ลึกรู้จริงกับ Z คนดัง Story กองทัพพีค หนุ่มหล่อหน้าใส ลูกชายปราบยุทธพิชัย เปิดตัวในฐานะพระเอกเต็มตัวได้อย่างสวยงาม พระเอกคนใหม่ของนางเอกสาวซุปเปอร์สตาร์เบลล่ารานี ที่ตอนนี้กำลังโชว์ฝีมือทำเอาสาวๆ ใจละลายกันทั้งประเทศ กับบทคิวเด็กฝึกตั๋วทนายในละคร Dare to Love ให้รักพิพากษาออกอากาศทางช่องสาม ที่ไม่เพียงแค่รูปหล่อ แต่เขายังมีความสามารถมากมายเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นวัยรุ่นที่มากด้วยความสามารถและความพยายามสูงมากๆ ซึ่งวันนี้ Z คนดัง Story จะพาเพื่อนๆ มาดูประวัติของกองทัพพีท ความสามารถและความพยายามของเขาในสมัยที่เขายังเป็นนักเรียน เรียนอยู่ต่างประเทศ บอกเลยว่าทั้งด้านการเรียน ทั้งด้านการงาน พีทก็จัดเต็มและเก่งในทุกๆทาง กองทัพพีค ลูกชายงานดีของคุณพ่อ ปราบยุทธพิชัย อายุ สิบแปด ปี หล่อระดับโอปป้า ประวัติของกองทัพพีค กองทัพพีค มีชื่อจริงว่ากองทัพป่วยเฮง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งตรงกับวันกองทัพไทยเก่า จึงเป็นที่มาของชื่อจริง กองทัพนั่นเอง ในสมัยเรียนระดับมัธยม พีคเรียกได้ว่าเป็นเด็กกิจกรรมและเก่งกีฬามากๆ ซึ่งกีฬาที่เขาถนัดคือว่ายน้ำ และสามารถคว้าเหรียญทอง นักกีฬาว่ายน้ำมาได้อย่างมากมาย รวมไปถึงได้รับประกาศนียบัตร เพื่อประกาศว่าเขาคะแนนวิทยาศาสตร์คะแนนสูงสุดของโรงเรียน และยังได้ประกาศนียบัตรสำหรับนักเรียนที่เรียนดี สาม ปีซ้อนอีกด้วย พีคได้เข้าศึกษาต่อที่ Sylvia Young Theatre School ที่ลอนดอน ประเทศอังกฤษ เป็นโรงเรียนสอนศิลปะการแสดง และแน่นอนว่าเขาได้เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนอย่างมากมาย เช่น ได้รับเข็มและโล่ตำแหน่งประธานนักเรียน รวมไปถึงได้รับประกาศนียบัตรมากมาย และที่สำคัญเขายังได้รับถ้วยนักกีฬาฟุตบอล กองหลังยอดเยี่ยม จาก Senior Young Theatre School ถ้วยนักกีฬาว่ายน้ำชนะเลิศอันดับหนึ่งอีกต่างหาก ในสมัยที่อยู่ Senior Young Theatre School พีคเรียนเต้นวันละ แปด ชั่วโมง เกือบทุกแนวเลยก็ว่าได้ ตั้งแต่แจ๊ส contemporary บัลเล่ต์รวมไปถึงเต้นแรป ด้านร้องเพลง พีคก็เคยร้องเพลง Cool Water ของ Justin Bieber เป็นผลงานส่งคุณครูในวิชามีเดีย จี ซี เอส อี ตอนอายุ สิบห้า และล่าสุดนั้นเขาก็ได้เป็นศิลปินคนแรกของทางช่อง สาม และได้ปล่อยผลงานเพลงแรกที่ชื่อว่า Say No และล่าสุดนั้นเขาก็เป็นคนไทยเพียงคนเดียวที่ได้เข้าร่วมแข่งขันการค้นหาไอดอลเกาหลีในรายการ Produce X หนึ่งศูนย์หนึ่ง และล่าสุดเขาได้เข้าร่วมแข่งขันรายการ Asia Super Young ของจีนอีกด้วย เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับประวัติของกองทัพพีค เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหนุ่มหล่อหน้าใสและมากไปด้วยความสามารถจริงๆ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหน อยากจะให้ Z คนดัง Story ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรของกองทัพพีค หรือว่าดารา หรือว่าคนดังคนไหน ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ในการทำคลิปดีๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ